วันนี้มาอยู่บรรยากาศท้ายสวนเหมือนเดิมครับมาเอาอาหารให้น้องหมูครับผม กะเขาเริ่มเกี่ยวกันครับผมเริ่มเกี่ยวไปเบิดแล้วครับที่ข้างๆนาเรานี่แหละใกล้ๆสวนเรานี่แหละก็มีบางหม่องกำลังเริ่มเกี่ยวแล้วครับผม ตอนนี้เราเกี่ยวเกี่ยวอยู่ข้างบนผุนพี่น้อง เกี่ยวเกี่ยวไปเบิดแล้วครับผม อีกสักพักก็คงได้ ปล่อยไก่ลงทุ่งนานะครับแล้วก็ปล่อยหมูนะพี่น้องเนาะ ปล่อยไก่ปล่อยหมูลงทุ่งนา โอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาให้อาหารน้องหมูกันก่อนครับผม น้องหมูเริ่มหิวแล้วมา หนึ่งสองสาม ปึ้ม นี่ครับ จะให้อาหารน้องหมูก่อน เริ่มอ้วนกันแล้วครับ ตัวที่ท้องมีสองตัวกำลังท้องนี่ตัวนี้นี่พี่น้อง นี่ ตัวแม่แม่เก่าแม่หลักของเรานี่แหละ ก็ท้องแล้ว เดี๋ยวสังเกตตอนที่เขาจะคลอดลูกเขาจะไปหักกิ่งไม้นะพี่น้องหากิ่งไม้มาทำรัง ก็ รอสังเกตดู ชุดนี้จะออกลูกง่ายครับเขาออกเองตามธรรมชาติเขาเราไม่ได้ไปทำคลอดทำอะไรให้เขาหรอกก็ง่ายอยู่ หมูชุดนี้หนึ่งครับผม แต่ว่าชุดนางเอ็นน่ะ ต้องทำคลอดให้เขาเพราะว่าเขาเป็นลูกผสม ลูกผสมมาเยอะกว่าเนาะพี่น้องผสมหมูแคะกับหมูขาวมาด้วย ชุดนั้นก็ต้องทำคลอดนะเขาเพราะว่า เอ่อ เคยออกมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ตุยไปหกตัวนะพี่น้องเนาะ ก็ วันนั้นก็ เรียนรู้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะการคลอดหมูเนาะ เราต้องดูแลเขาทั้งวันตอนที่หมูเขาจะคลอด ตอนชุดนางเอ็นนแต่ว่าชุดนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับชุดนี้เขาออกเองตามธรรมชาติ ชุดนี้ออกง่ายครับ ชุดหมูป่าชุดนี้ เขาจะมีเลือด หมูป่าเลือดของหมูป่าเยอะ เลือดเขาจะสูงกว่า เขา ฝั่งนู้นก็กินง่ายครับผมกินกินง่ายเหมือนหมูหมูฝั่งนี้แหละ ให้อะไรกินก็กินหมดให้หญ้าอะไรก็กินหมดใบกล้วยใบอันนี้ก็กินหมดผักบุ้ง มีอะไรให้กินกินได้หมดครับผมหมูป่า ฝั่งนู้นร้องแล้วร้องหิว หิวอาหารแล้วครับ ตอนนี้น้ำในคลองเราก็เริ่มลดแล้วครับผมพี่น้องนี่บรรยากาศอาหารแหล่งอาหารของน้องหมู ก็ถ้า ในคลองนี้ลด หอยปูปลาพวกกุ้งหอยเขาก็จะมาอยู่ในคลองนี้พี่น้อง นี่ ก็มาอยู่ในคลองนี้แล้วน้องหมูก็ลงมากินในคลองอีก ส่วนข้างบนเราก็เดี๋ยวเราจะตัดทยอยตัดให้ช่วงหน้าแล้งนะพี่น้องหลังจาก ผักบุ้งหมดหน้าแล้งก็จะมีอาหารข้างบนไว้เตรียมพร้อมให้น้องหมู ช่วงหน้าฝนช่วงอะไรน้องหมูก็จะลงไปกินได้ก็จะให้กินหน้าฝนช่วงหน้าหน้าแล้งเราก็จะให้กินด้านบนเนาะพี่น้องเนาะเราก็เตรียมแหล่งอาหารไว้ข้างบนด้วย แล้วก็ก็แหล่งอาหารก็มีสามระดับเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ